สวัสดีค่ะ พ้อกันเลยเนาะค่ะ ออกเสา เสาอากาศหนาวๆฝนตกนะคะ ตกเบิดคืนค่ะมัน เบิดคืนสอดแจ้งยันนี่ก็ยังลิ้นแน่อยู่ค่ะ พาพี่น้องออกมาเลาะเบิ่ง มันกะปูเนาะค่ะเนาะถ้ามันไต่ออกมา ตกแห้งอยู่ค่ะ แต่มันแห้งแล้วเนาะค่ะน้ำหนาวมันก็บกไว้ หาเลาะเบิ่งกะปูค่ะ หนาวหนาวหนาว สังโลด เสร็จ ตำบักหุ่ง ฝนตกค่ะมื้อนี้ ครึ้มหนาว อากาศหนาว ลมลม หนาวนะ ไปหาหยังบ่ได้ดอกค่ะ หนาวหลายมื้อนี้ เลาะเบิ่งกะปูก่อน ทานออกมาแต่หูเนาะค่ะ ว่าฝนมันตก จะไปขวดหูใหม่ สูง ลงได้ ครับลงได้ แถวอื่นตกแห้งอยู่บ่ค่ะ อยู่บ้านกระปุ่นแห้งอยู่ค่ะแต่ก็บ่ดนเนาะ มันแห้งหลายมันละ บกไว้น้ำก็ได้ อากาศเย็นเย็นมื้อนี้ เย็นตั้งแต่เมื่อวานนี่ค่ะ ขนาดใส่เสื้อกันหนาวก็ยังหนาวอยู่นะคะเนาะ เย็นอีหลีมื้อนี้ ฝนตกลงมาอีกค่ะ ร้านสิเศร้าไปสักพักหนึ่งเลยลงมา ตกมาใหม่อีกแล้ว มาสิมาเบิ่งหม่องน้ำเคยหงลง ถ้ากระปูออกนะ สิขึ้นเมื่อเลย ตก เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝน บัดมือ ตกมาแห้งแล้วค่ะสิได้ขึ้นเมื่อแล้วค่ะ สิเปียก บ่ได้คันอยู่ลงมานำ เรามาขุดกระปู พาพี่น้องมาเลาะตากฝนหลินเนาะเนาะ อากาศมันดีค่ะวันนี้บ่ร้อนแต่หนาว น้ำก็หงน้อยๆมันบ่ออกหรอกค่ะ น้ำมันก็จะปานนั้น น้ำหลุมเท่านั้น รถ ทำงานซื้อบ่รถฝนตกไปเลย เขียดสิ เขียดก็บ่มี เมื่อวานก็เขียดก็ออกเบิดเนาะ เห็นแตะไงเป่ามัน มันออกช่วงฝนตกใหม่ช่วง อืมกระปู จังจะมากลใหม่ ปูยามนี่มันมันค่ะ ไปดองพอดีเลย เดี๋ยวมากลใหม่ฝนตกล่ะ โทรศัพท์จะเปียกเนาะค่ะเนาะ พาพี่น้องงูเมื่อแหละ มาเดี๋ยวขั้นงูมา เสียบังแวว ราคาไปพอกันอยู่เถียงเนาะค่ะเนาะ หอดเถียงละค่ะ ตกแห้ง แล่นเอา จนหนามหน่อย บรรยากาศฝนตกกับเป็นตะเบิงแบบนึงเนาะค่ะเนาะ